โชว์พลังโชว์อุ้ยเอ้ยอึบอึบโชว์เอ้ยโชว์พลัง ฮึบเฮ้ยเฮ้ย ไหน ฮึบ โอ้โอ้โอ้ยโชว์พลังโชว์พลังฮึบ โอ้ย โชว์พลัง โอ้โอ้โห โอ้โห สุดโอ้ยโอ้ยไก่โอ้ยจะ โอ้ มึงก็ยืนเฉยๆก่อนแล้วค่อยกรีดได้ไหมล่ะ ฮะ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย เย้เก่งจังเลยเจ๊ตบมือให้หน่อย โอ้ยโอ้ยโอ้ย กูลุ้นเด้โอ้ยโอ้ย โอ้ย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  คือยืนนิดนึงยืนตรงๆนิดนึงลูกค่อยดีใจนะเอสเอสไอ เออ เอ้ยเก่งจุงเบย เหนื่อยไหม อ่ะเหนื่อยแนบหน้าหน่อยแนบหน้าหน่อยอึบอึบอึบ โอ้ย อึบอึบเอ้ย โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวค่อยดีใจก็ได้ลูกนิดนึงนิดนึง เฮ้ย พอยัง พอยัง โอ้ยหัวเด้โอ้ย โอ้ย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  เย้ คือดีรู้ว่าดีใจเก็บนิดนึงนิดนึงอึบเอ้ย เฮ้ย
เอามา